อาจารย์เอ สวัสดีครับ วันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากนะครับ The Vintage Resort เขาใหญ่นะครับ ได้รับความเมตตาจาก The Vintage Resort เขาใหญ่ให้กับผมนะครับมา ทำการถ่ายทำคลิปธรรมะ วันนี้ตั้งชื่อว่า รู้สึกกับความคิดแยกกันอยู่นะครับ รู้สึกกับความคิด แยกกันอยู่นะครับเออก่อนที่จะฟังธรรมะก็ นะครับ ก่อนจะฟังธรรมะก็มาฟังเพลงนิ่มๆสบายๆ สักกระต้อยหนึ่งนะก็ไม่ขี้เหร่ เดี๋ยวเจอกันต่อ เอาละครับ ก็ ใช่เลย เอ่อคลิปธรรมะที่จะพูดให้ฟังในครั้งนี้นะครับก็ผมก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อรู้สึกกับความคิดเนี่ยมันแยกกันอยู่นะครับ พูดไปเล่นกีตาร์ไปมันก็มันดีก็นะฮะ เอ่อธรรมะที่พูดให้ฟังก็คืออยากให้ ชมสถานที่อันสวยสดงดงามก็คือสระน้ำตรงนี้ นะครับ ก็จะได้ความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อจาก The Vintage Resort นะครับ เอ่อผมก็แค่ยืมภาษามาพูดอยากให้ท่านได้เข้าใจว่ารู้สึกกับความคิดเนี่ยมันแยกกันอยู่ดังที่บอกไปแล้วว่า เวลาท่านเห็นผมเล่นกีตาร์แบบนี้ท่านก็ปรุงแต่งนึกคิดไปเรื่อยว่าบุคคลที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะมาพูดธรรมะให้ฟัง เราอย่าไปห้ามความคิดครับก็ปล่อยมันคิดไปมันก็คิดกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ที่ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะบอกท่านว่าเอ่อความคิดเรื่องทั้งหลายแหล่ในความคิดนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกับความรู้สึก ความหมายในความคิดทั้งหลายแหล่มันไม่ได้มีอยู่จริงเวลาท่านมองมาอย่างผมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้รับไม่ได้ ว่าคนเล่นกีตาร์ คนเล่นกีตาร์เนี่ยเล่นไป เล่นกีตาร์พูดธรรมะไปมันเป็นไปได้อย่างไรนั่นท่านไปมีกรอบเข้าแล้ว บอกแล้วนะครับมาดูคลิปของผมระวังจะมาติดผมนะครับ การมาติดในผมนี่ แล้วก็มาปรามาสผมนี่อาจจะมีการผิดในกบทสิบนะครับผิดในกบทสิบ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าคนบนโลกเนี่ยชอบไปปรามาสกันเองด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้คลิปอันนี้ก็คือหาเรื่องถ่ายทำนอกสถานที่ให้มันดูบรรยากาศสวยๆก็อยากบอกท่านว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรมันสวยหรอกนะฮะมัน ก็แค่อยากหาอะไรทำทำกันให้สนุกสนุกแล้วอยากกราบเรียนด้วยความเคารพว่า ทุกคลิปของผมกรุณาอัปโหลดเก็บเอาไว้เพราะจะมีคุณประโยชน์มากมายมหาศาลในอนาคตวันนี้ท่านอาจจะฟังไม่เข้าใจ อีกสิบปียี่สิบปีก็ไม่เสียชาติเกิดนะไม่เสียชาติเกิดที่เกิดมาได้ดูคลิปแบบนี้ท่านอาจจะเข้าใจมันไม่ได้ตอนนี้ก็อัปโหลดก็คือโหลดเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานดูและอยากกราบเรียนว่าวันหนึ่งเมื่อผมลบทิ้งแล้วหากท่านโหลดเก็บเอาไว้เนี่ย เมื่อท่านโหลดเก็บเอาไว้แล้วเนี่ย ห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามมิให้ท่านนำกลับไปอัปโหลดขึ้นไปใหม่ภายใต้ password นะของท่านไม่ได้นะครับถึงมาขออนุญาตผมก็ไม่ให้ถ้าใครทำอย่างนี้ ถือว่าฝ่าฝืนนะครับ ผิดทั้ง กฎหมายและศีลธรรมด้วยที่ทำการฝ่าฝืนผมนะครับผมบอกท่านว่าผมจบกิจไปแล้วนะครับนะฮะผมไม่เกิดไม่ตายต่อไปแล้วท่านอาจจะเข้าใจไม่ได้ดังนั้นผมก็แค่หาเรื่องเอ่อพูดคลิปธรรมะอย่างนั้นอย่างนี้ท่านฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจท่านอาจจะจับเหลี่ยมมุมใดก็ได้อย่างที่บอกว่าท่านอาจจะมาติดที่รูปแบบอย่างนี้เพราะมีกรอบไปหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ยมันเข้าใจได้ยาก นะคือเรื่องเรื่องเราไม่รู้ว่าเราคิดหรอกนะเพราะความคิดเนี่ยมันเข้าไปบอกชี้นำทั้งหมดว่าจะต้องทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สินะถึงจะเป็นธรรมะแท้ถึงจะมีความสุขระดับทุกพ้นทุกข์ได้คือท่านไม่รู้ว่าท่านคิดเอาเองเพราะอะไรเพราะท่านถูกสอนมา การถูกสอนมาเรื่องมันเป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องความคิดไม่ใช่เรื่องถูกผิดจึงบอกท่านว่า ถ้าท่านเข้าใจ สิ่งที่ผมพูด นะไปดูอีกหลายๆคลิปโดยเฉพาะคลิปธรรมะจิตประภัสสรแล้วก็คลิป เอ่อห้ามฝึกจิตหยุดแสวงหาพบนิพพานนะคลิปพวกนี้อาจจะเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับใครที่ไม่เคยชมเพิ่งมาชมตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนว่า โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นนักดนตรีนะฮะผมก็ดีดกีตาร์ร้องรำทำกินไปเรื่อยนะอาจจะได้ค่าตัวครั้งหนึ่งก็ไม่กี่สตังค์ก็พอค่าข้าวค่าบ้านก็ประมาณนั้นเองนะครับอยากบอกท่านว่า ผมไม่มีกิจใดๆต้องทำอีกต่อไปแล้วดังนั้นรูปแบบอย่างนี้หากท่านมาติดในตรงนี้ว่าเอ๊ะแต่งตัวจิ๊กโก๋ใส่เสื้อแดงเกงดำเล่นกีตาร์นะแล้วก็ แล้วมาทำมาดอะไรเงี้ยมันจะพูดธรรมะได้อย่างไร เพราะท่านไปมีกรอบไว้หมดแล้วนี่แหละเขาเรียกนี่แหละเขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นรู้ไหม อย่างนี้เขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นคือไปมีกรอบไว้หมดแล้วว่าบุคลิกอย่างนี้ คนเล่นกีตาร์ใส่เสื้อแดงใส่แว่นตานี่พูดธรรมะไม่ได้ ติดตรงนี้ไม่พอยังไปติดที่อื่นอีกเขาเรียกว่าติดดีไปติดในสิ่งที่ชาวโลกชอบทำกันอย่างนั้นแหละครับจึงหลุดไม่ได้ บอกไว้เรื่องหนึ่ง หากวันหนึ่งเนี่ยท่านหลุดจากตรงนี้ได้นะฟังเป็นความรู้ไว้ด้วยนะท่านเกิดมาอาจจะไม่เคยฟังแบบนี้ เมื่อหลุดจากบุคลิกผมได้ไม่ติดแล้วก็หลุดจากการติดดีได้คือไม่ติดเรื่องดีๆแบบที่ชาวโลกเขาชอบกันได้แล้วเนี่ยคราวนี้ ก็จะไปติดในเรื่องความรู้สึกที่เปรียบเหมือนเกิดบนร่างกายเช่นรู้สึกเหมือนกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวก็จะไปสรุปนึกคิดตัวเองว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเนี่ยมันกลายเป็นเราเป็นผู้รู้ เห็นไหมฮะเลยกลายเป็นเราเนี่ยเป็นผู้รับเออเวทนาเสวยอารมณ์ตลอดเวลาหากหลุดตรงนี้ไปได้ก็จะไปติดอีก ติดอะไรรู้ไหม ไปติดในอารมณ์ความรู้สึกว่าเป็นธรรมะเกิดขึ้นว่ามีเป็นตัวเราเนี่ยเป็นผู้รู้ ในเรื่องธรรมะสารพัดมีตัวเราเป็นผู้รองรับความมีสติความมีปัญญา ตายกันพอดีครับก็ติดอีกเห็นแล้วยังสามติดเนี่ยหลุดจากสมมติการเป็นตัวตนของผมซึ่งอาจจะไม่ดี ขี้เหร่ก็ไปติดตรงนู้นอีกดีๆสมมติหลุดได้ หลุดได้ก็มาติดในความรู้สึกเหมือนเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวคิดว่ามีตัวเรานักปฏิบัติเนี่ยเป็นผู้ไปเสวยอารมณ์เป็นผู้ไปรองรับความรู้สึกเหล่านั้น หากหลุดตรงนี้ได้ก็ไปติดอีกก็ไปคิดว่าเป็นตัวเราตัวตนของคนน่ะไปปฏิบัติธรรม แล้วมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นในตัวตนรับรู้แต่มันไม่มีภาษาไปบอกหรอกครับท่านผู้เจริญครับเพราะมันเกิดความพอใจไปโดยอัตโนมัติเลยคือความพอใจอันนี้มัน ภาษาไม่ค่อยมี ภาษาไม่มีครับ นี่แหละครับความเป็นตัวตนในตรงนี้แหละครับคือมันจะรู้สึกว่าเออมันจะ เห็นได้ยาก ความเป็นตัวตนนี้มันเห็นได้ยากเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาบอกท่านเป็นแต่เพียงว่าเราจะรู้สึกว่าเราพอใจกับที่เรา มีความเป็นตัวตนเกิดขึ้น นะแต่ไม่ได้บอกว่ามีตัวตนเกิดขึ้นมันแค่มีความรู้สึกว่าพอใจกับที่ว่าเราเออเป็นผู้รู้ถึงการเสวยอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้เย็น เจ็บปวดคันชาถ้าหลุดได้ก็จะมาติดตรงที่ว่า พอใจตัวเรามีคุณธรรมะอย่างอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จะจำเอาไปพูดคุยกันไปเจาะแจ๊ะกันไปเพ้อเจ้อรู้ไหมว่า สิ่งที่รู้สึกได้กับการนึกอยากพูดคุยมันคนละเรื่องกันนะ การนึกเป็นคำคำนึกเป็นประโยคประโยคเนี่ยอยากจะพูดนู่นพูดนี่ผมบอกว่าเนี่ยที่รู้สึกเนี่ยรู้สึกอะไรก็ไม่ทราบ แต่ความคิดมันเกิดขึ้นมันกระตุ้นเราอะอยากพูดอยากแสดงออกว่า ตัวเราได้ประสบพบเห็นธรรมะอย่างนั้นอย่างนี้จึงอยากจะมาพูดเอามาสนทนามาพูดคุยให้คนรับฟังเข้าใจกันก็เป็นการเพ้อเจ้อสิ่งที่รู้เนี่ยท่านอาจจะรู้ธรรมะรู้อะไรผ่านมาในขณะจิตนั้นๆสมมติว่าผ่านมาสามขณะจิตรู้ผ่านไปแล้วพอขณะจิตที่สี่มันอยากพูดออกมามันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเข้าใจไหมเนี่ยมันเหมือนเรื่องบ้าๆบอนะ สิ่งที่รู้ผ่านไปแล้วมันพูดไม่ได้หรือแม้กระทั่งรู้เดี๋ยวนี้พูดพร้อมกับที่รู้เช่นการกินส้มตำรู้สึกอย่างนั้นอย่างนั้นในปากแล้วก็พูดไปด้วย การพูดเป็นการนึกคิดปรุงแต่งไปคิดเอาเองว่าภาษาที่ใช้พูดน่ะบรรยายความรู้สึกในปากได้นี่มันเหมือนบ้าไปแล้วรู้ไหมคนบนโลกเกิดมาไม่เคยฟังธรรมะอย่างนี้หรอกถ้าเข้าใจแบบนี้แล้วมันไม่ต้องไปทำสมาธิไปฝึกสติอะไรหรอกเข้าใจแบบนี้มันนอนมามีความสุขมากเพราะอะไรเพราะความคิดสมมติบัญญัติปรุงแต่งมันทำอะไรเราไม่ได้เพราะต่างคนต่างอยู่เข้าใจนะครับเอาละครับผมก็แค่ หาเรื่อง ผมก็แค่หาเรื่องคุยคุณไปเรื่อย ถ่ายสนุกสนุกไป นะ ก็โยนปีกทีก็ไม่ขี้เหร่ก็อยากคุยก่อนจบตรงนี้ว่าที่รู้สึกก็รู้สึกกันไปความคิดมันอยากนึกคิดปรุงแต่งอะไรก็ว่ากันไปเพราะเกิดมาถูกสอนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องถูกผิด แต่คุณต้องเข้าใจด้วยภาษาปากให้ได้ว่าที่รู้สึกเนี่ยอย่างหนึ่งที่คิดก็อย่างหนึ่งมันกลืนกันไม่ได้มันไม่เกี่ยวกันถ้าเข้าใจแบบนี้มันจึงเหมือนไม่มีตัวตนของใครเกิดมาบนโลกใบนี้หรอกมีแต่เกิดจากความนึกคิดปรุงแต่งพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปด้วย นะผมพูดตัวอย่างก็แค่ยกตัวอย่างเหมือนกับเพ้อเจ้อเหลวไหลหาอะไรทำหาอะไรคุณได้พิจารณาไปเรื่อยเปื่อย ก็คิดว่าพูดมาทั้งหมดนี้คงพอเข้าใจนะครับเอาละครับโอเคนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ